จือบ่จือบ่คือบ่าวบอกจือบ่เฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเออนบ
บ่จังบ่ต้องกราบพนมมือสิก็พอแล้ว
อ่านบนบมือเออนบนบมือขึ้น
เอ อ เอาอันนี้ อันนี้ไปเอาไปซื้อยาแล้วก็ เอาไปซื้อยาแล้วก็เอาไปซื้อเกิบนะซื้อเกิบไม่ไปโรงเรียน อันนี้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์พระอาจารย์มันฝากมาให้อ่าลูกศิษย์คนสิงคโปร์
อืม
เอาสองล้าน
เพื่อนก็บ่ได้มาเนาะ
เออ นี่เอา
น้องยิ่งลักษณ์ต่อยไข่หมูแดงเป็นบ่ บ่เป็นเฮ็ดหยังแน่เป็นเอ้าเฮ็ดหยังแน่ติดมังจันเป็นบ่ อ่าหา
เป็นติดจัน
หาหน่อไม้ได้เป็นบ่ โอ้ติดมังจันก็เป็นหาหน่อไม้ก็เป็นพระอาจารย์เพิ่น
หน้าใดเพื่อน
เอาเมื่อใดเสียเอาเมื่อใดมา
เออนบเบื้องหนึงนบ
เบิ่งนี่ก็นบทั้งหูนี่แหละลูกเอ้ยเออแบบนั้นแหละ
แจกให้
ไหนยกไว้ ขึ้นไปเนี่ยพ่อพนบมือเอาน้ำเพื่อน
จือบ่จือบ่คือบ่าวบอกจือบ่เฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเออนบ
บ่จังบ่ต้องกราบพนมมือสิก็พอแล้ว
อ่านบนบมือเออนบนบมือขึ้น
เออ เอาอันนี้ อันนี้ไปเอาไปซื้อยาแล้วก็ เอาไปซื้อยาแล้วก็เอาไปซื้อเกิบนะซื้อเกิบไม่ไปโรงเรียน อันนี้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์พระอาจารย์มันฝากมาให้อ่าลูกศิษย์คนสิงคโปร์
อืม
เอาสองล้าน
เพื่อนก็บ่ได้มาเนาะ
เออ นี่เอา
เออ
อืม เออ
โอ้ถ้ามาหาดูๆนี่อ่าเป็นว่าบ่ คักแท้นี่
เออ
อ่าพอพอดีเป็นแต่แพงเลยนี่
มันเว้าน้ำเจ้าน้ำนายนั่นละเอียดได้อยู่โรงเรียน
จักว่าเป็นหยังอาจารย์จัง
เออ
แพทย์หมอมาแต่พุ่นเดช
อ่า
ย้อน ย้อนไปเก็บกระป๋อง
เพิ่นมาแจกจ่ายแบบ
อ่า
ทับจอนะ
ย้อนไปเก็บกระป๋องแล้วก็จัง อ๋อเพิ่นไปเก็บกระป๋องมา จมเมื่อคืน
ไปเก็บ
อาจารย์คือว่ามาหาเฮาเป็นได
คืนนี้พาเดียวไปกวาดขี้เหงื่อให้พุ่นได้แซน
แม่นอีหลีบ่จมจมหาอาจารย์อีหลีบ่ลูก
อืม อย่าพ่อก็เลยบ่มาเนาะมีหาเฮานั่นเออเพื่อนก็บ่มาแล้วมันดุดันหลายว่ะคำบ่แม่นทางไปให้เพิ่นคือเอาว่ะ
จมเมื่อใด จมเมื่อวาน อืม
หืม เออ
อืมเออนั่งหันน่ะลูกเอา เอาดูนะ คันมันคันคันมันไอก็เอาขวดอ่ะขวดที่เปิดว่าหันอ่ะจิบไปน้ำ
อืม
ยาแก้ไอ อืมจิบยาแก้ไอไปน้ำ
มันเป็นนั่งไปแบบเข้าโครงการพลังเขาซักยมยานะแทกแม็กแทกหลา
<laughs> เออเป็น เป็นเป็นเป็นจังไดคือว่าเพิ่นอยากขอ
มันละพอดีเป็นนั่งเรียบไปเรียบมาแล้วละให้ด็อกเตอร์มาขอน้ำก้อย
เอออยากอยากขอไปเลี้ยง
แม่เอ้ยลูกเจ้ามันมีแต่คน เออผู้เดียวนี่แหละ
<laughs> เออถึง
อายุก็ฟังเป็นลูกครึ่งแล้ว
บอก
เออถึงขั้นฝรั่งมาขอเอาผู้ได้น้องยิงรักเพิ่น
คือบ่ให้ไปรอด
ลูกครึ่งแล้ว
ให้ บ่ให้ทุกบ่ให้จนยังมียังกับเพื่อนคนมาให้
เออ
เพื่อนขอมาเลี้ยงช่วยเพื่อนบ่เอาวะ
เออ เออเออ
ก็ยันเขาเอาก็ก็บ่ให้
เอาเพิ่นขอเลี้ยงแล้วเพิ่นก็เอาอันเมื่อเลี้ยงนั่นแหละเนาะ
จากเพื่อนเลี้ยงแล้วเพื่อนก็บ่ให้แล้ว
เออ
ขวดได้เปิดแล้วก็มากินรสยาแก้ไอเวลาไอ
มามือเลี้ยงช่วยเพื่อนขอมาเลี้ยงช่วย
พอออก
เอ
เอาขวดที่
บ่ให้ทุกข์ให้
อ
มันเปิดแล้วนะให้มันถือไปรด
จนหยังผมแม่โตเป็นคนผู้เดียวนี่
เออเวลามันไอ
ไปหาใจอยู่ไสเนาะ
เวลามันไอขวดขวดเปิดแล้วขวดไหน
อ่า
หมู่ไปแล้วก็แล้วแหละ
เปิดไป
อันนี้ก็ลูกลูกเจ้าแท้ๆเลยบ่ตู้นี่
เอาขวดนี้เอาขวดนี้
เออลูกก็แท้แหละ
เออบ่แม่นหลานบ่แม่นหยังเนาะ
ผู้เดียวจะว่าได้ตัวเดียวแล้วบ่มีเลยก็ต้อง
เออเออเออ
เอาผัวจำเท่าเลย
จักปีแล้วเจ้านะ
เออที่มันขวดนี่แหละแม่นบ่
โอ้ สี่ห้าสิบหกสิบ
เออเนาะเอาผัวเอาผัวซ้ำเฒ่าเลยมีลูกซ้ำเฒ่า
เออเออขวดนั่นละ สั่นซะก่อนเด้อสั่น
เจ้า
พี่น้องเอ้ย
ซะก่อนจะให้มันอม
คิดใจว่าผู้เดียวนี่ละบ่มีเลยฮะ
อ่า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 
ให้มันถือขวดไปรด
เลยว่าขออนุญาต
อื ม
ไอ้ก็จิบไปเรื่อยเนาะ
เออให้มันถือขวดไว้เวลามันไอไก่มันอมทีละนิดทีละนิดไป
กินไปโลดสองขวด สองขวด ขวดนึงก็จะได้กินประมาณสอง
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดี
จังหน่อยชุกยาพ่อชุกเมื่อแล้วจมอีกแล้วตำลัง
กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีกันเบิดสุขูสุคนพี่น้องมาต่ออีก อี พี ที่สองเนาะก็
พ่อพ่อมันได้ว่าไง
ยังอยู่บ้าน
ยาพ่อ
น้อง
เพื่อน
อ่าหญิงลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะน้องหญิงลักษณ์อายุสิบปีว่าซั่น
จม ยาพ่อกันเพื่อนมาได้ดูบ่แม่นทางไปให้คือเฮาคือ
อืม
เออ
เฮาเที่ยวไปเที่ยวหญ้านี่ใจละบ่วะ
<laughs>
โอ้ใครอยู่รองเท้าพอดีอยู่เนาะ
อืม
อ่าพอดีถุงเท้ากับนี่ใส่
อืม
ใส่ เวลาไปโรงเรียน
กระเป๋าน่ะเฮือนเอาไปคู่มือนี่ละตาบนั่นนี่ตาบนั่นนั่นแหละ
อ่า
ก็วันนี้โอ้วันนี้ว่าได้ตากับบาทนี่
จูนนั่นนี่มันเอาเชือก เอาเชือกพางอะไรมัด
ได้ใหม่ๆเลยบัดนี้
เออเนี่ยไพ่ไปรอดเนี่ย
บ่แล้วก็ชุ่มชุ่มในตู้ก็เฮ็ดนาอยู่บ่
เออเฮ็ดแล้วเฮ็ดยังบ่ได้กินมันบ่มีน้ำมันคืออันนี้แหละเห็นอยู่
เออ เออแบบมันมีแต่ดินภูเนาะ
เออมีแต่ดินละล่าปลูกเข้าจะบ่ได้เกี่ยวจักง่วงเลยแล้ว
ปาโธ่
ที่ไม่งัวกินหมดแหละเปลือกมัน
แสดงว่าแสดงว่าซื้อกินติชุมเจ้ากะ
มีแต่ชื่อแต่เดือนสิบเอ็ดสิบสอง
ปาโธ่
ติดหนี้หมู
อ่าอ่าอ่า
พุทธพืช
มันบัดบัดมันก็เป็นแต่ปลูกได้บ่คือว่ามีแต่ดินแห่ดินภูแท้
เพื่อนผู้มีดินกระทำแบบน้ำท่วมน้ำหยังมันมีน้ำซึมมันได้กิน
อื ม
แต่เฮาละแบบว่ามาอยู่ใหม่สร้างใหม่นะมันบ่มีบ่อนเฮ็ด
เอาชุมเจ้ามันเป็นคนถิ่นนี่บ่
ค่อยคนทางนากาย
โอ้โธ่
ทางตะแซงนะว่างเมืองนากาย
โอ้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  เฮ็ดจั่งใดจะคือได้อพยพมาพี่
ชาวเมืองนะเฮาชาวเมืองสองคอนน่ะนะ
อ๋อเมืองสองคอน
เออ
อ๋อ
เอาบ้านสองคอน
บ่แม่นบ้านสองคอนก็คอยอยู่อยู่ชาวเมืองหนาว
เมืองกันมันนั่นแหละ
หากมันแบบมาบ้านเดียวแล้วเขาโฮมเขาเดียวแล้ว
เออเออเออ
โดย
บัวลภาไปทางพุ่นนี่เนาะเมืองบัวลภาแมันบ่
เออ แต่คอยแล้วอยู่ภาคน้ำไปทางพุ่นทางหนาวแล้วอยู่ภาคน้ำมาทางเฮานี้
อ๋อ ทางเซบังไฟพุ่นละ
เป็นจั่งใดชะตู้คือได้อพยพมาฮอดพี่บาดนี้
เอาเอาผัวได้ฉัน
โอ้พอพอ
ผัวละคนอันนี้
พอตู้อยู่พี่อ๋อ
อืมคอยละคนอยู่พุ่น
โดยโดย <laughs>
มาเอาผัวอยู่นี้
อ่า
แบบผัวเราไปเป็นทหารนะแล้วพบเดียวอยู่พุ่น
โดย อ่าก็เลยได้มา
อืมแล้วมาอยู่น้ำเขาเออ
อ่าสร้างสาอยู่พี่ บัดอยู่พุ่นมีดินภูเฮือนอยู่ที่
ดินภูมีภูแล้วอยู่พุ่น
แห้ง แห้งแห้งสูงอยู่พุ่นเนาะ
เออแห่งสูง้
โอ ยอยู่ใส่เฮ็ดนาบ่ได้
น้ำโสดได้ซื้อมากระดาบ้านค่อยนั่น
แต่มันใกล้ชวนเมื่อเฮ็ดนาอยู่บ้านโคกใช่ดอก
เออ
<laughs> พุ่นดินลายอยู่
เออหลายแหละดินเฮาปลูกเข้าให้เข้าหน้าก็ได้กินคือเดียว
อ่า
มันไม่ได้เลือกดิน
อืมอืม
คือว่าแล้วอยู่ใช้กับไปน้ำพัวนั่นแหละไอ้เอ้ย
โยธรรมดาแล้วเว้ยเนาะ <laughs> เออเบิ่งเงานี่แหละ
ดีนะลูก
ไปน้ำพัวกับบ่หั่งมีจังดอกทุกยากหักอยู่ไปแนวนี้ก็เลย
ยิ่งรัก นี่นะเปิดฝาแล้วอม อมทีละหน่อย
อืม
อมทีละหน่อยมันจังเศร้าเออ
คือไอ้น้องเห็นนั่นแหละ
อืม
เวลามันไอเฮาก็อมเวลามันไออ่ะ
หาเช้ากินค่ำอยู่คือว่าละได้ก็ได้
โดยโดยเออหาไปแล้วเฮ็ดได้จะอยู่กับ
อืม
ธรรมชาติเฮาแหละ
อันนี้สองชุดสามชุดนังยาพ่อไอ้น้องมาชุดมาช่วยยังได้กินเด้ออันไปหากระปุกกระป๋อง
เอา
หน่อไม้มันบูหามันบ่ออกยามนี้นั่น
ชุมเจ้าหาหยังเป็นเป็นเป็นอาชีพเป็นหลัก
เนี่ยไข่มดแดงเป็นว่าซั่นนะ
เป็นอาชีพหน่อไม้ถึงผู้พุ่นแหละเป็นอาชีพ
อื
หน่อไม้ไล่เกี้ยงนั่นแหละ
ม
เออ
และบางมือก็ ขายเป็ดขายไก่มื้อนี้แหละเป็นอาชีพมัน
อืมอืม
บ่บ่ต้องเทใส่ฝาก็ได้
บ่มีกิน
อื
เฮาก็สั่นๆแล้วก็
แล้วก็ย่อยเป็ดไก่ไปเทื่อสอง
ม
กรอกใส่ปากเลย
โตไปสังขายในบ้านโคกนี่แหละ
อืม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  น้องยิ่งลักษณ์ต่อยไข่หมูแดงเป็นบ่ บ่เป็นเฮ็ดหยังแน่เป็นเอ้าเฮ็ดหยังแน่ติดมังจันเป็นบ่ อ่าหา
เป็นติดจัน
หาหน่อไม้ได้เป็นบ่ โอ้ติดมังจันก็เป็นหาหน่อไม้ก็เป็น
หน่อไม้ที่มันไปหานั่นได้เทื่อห้าสิบหกสิบมันไปหานั่นขันยามหน่อไม้ยามนี้จะไปหามาแต่ไกล
อืม
ก็ได้มันก็ดู
อืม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 
เป็นหาอยู่มันคะแนนมีแนวหามันนี่มันบ่มีแนวหา
ถือว่าดุอยู่เนาะ
จะขึ้นปูหอยก็หากินก็ยากมันบ่มีแล้ว
อืม
เขาหาขายหมดได้เสร็จ
ครับ มีหมู่เด็กน้อยอยู่บ่ผู้ชงที่มีหมู่มีหยังแท้คือว่าบ่ค่อยมีเด็กน้อยปานใด
มันดับหมด มันบ่สู้เฮ็ดหมู่ไผ
เออ
มันบ่สู้ลิ้นน้ำหมู่
เออ
มีแต่แจ้งมาละไปโรงเรียนกันแม่ไปบันโคกไปเก็บกระโปงกระป๋องละไปเก็บกระโปงกระป๋องน้ำแม่นี่แหละ
อ่า อ่า กระโปะกระป๋องก็เป็นแต่มีอยู่บ่มาคือว่าบ่ค่อยเห็นกระป๋องแคมทางปานใดแท้นี่
ไปขายผักแม่ไปขายเออ ไปขายผักหวานสร้างอันนี้แหละน้ำแคมผาเนี่ยไปขายให้แม่ตัวเดียวแล้วลดล้มเข้าปึก
เออ เบิ่งได้รถใหญ่หลาย
เบื้องนี่ประจับอันไปสั่งนั่นนะ จับน้ำอ้อยเขาน้ำปั่นนั่นนะ
เออ
เบื้องนี่ประจับเขาลดมาแล้วล้มลงแล้ว
เด้รถจนมุ่นมาดีรถ
เออ
ทางซื้อจนมุ่นมาดี
นั่นแหละ
ใส่ใส่คันนี้บ่คันนี้บ่
เออคันนี้แหละมุ่น
โอ้ เครื่องอ่ะ <laughs> พาไปหาเงินบ่ได้หั่น
ไทยทางเหนือพุ่นแหละเขาเห็นนั่นไทยสู้ทางเหนือพุ่นแหละไทย
อืม
นั่นแหละเขาไปเห็นนอนแรกๆอยู่
เป็นไดบ่าวสิถามจังให้จังให้พระอาจารย์เพิ่นมาหาดุอยู่บ่นี่
เออ
หืม ยังให้มาดุอยู่
อยากให้อาจารย์มาดุอยู่
โอ้ แต่ไกลก็ดอเนาะ <laughs> เออ
พาเดี๋ยวจมคืนนี่นี่มันนี่โปลมาคือมีโชคก็ได้แต่อย่าพอก็ได้
พุ่นแล้วมื้อใดไปหน้าตาลพุ่นแล้วจั่งสิได้แวะ
<laughs> อ่าช่วงนั้นน่ะ
ไปลักเศร้า
มาเวทีนึงแต่ว่าบ่พอ
ไปลักเศร้า
เออมาเนาะบ่พอ
แม่นมามา
ไปฮอดหน้ากายไป
เออ
มาบ่พอ
เลี้ยว ไปไปหลังถ้ำกองล้อนี่ไหม
เออ
ไปเลยหน้ากายไปแปดประมาณแปดหลักอะ เลี้ยวไปทาง เอ่อทางไหนล่ะทางกองล้อพุ่นทางหลังถ้ำทางบ้านหน้าตาลบ้าน
เออไปไปนี้มุ่งนะกายนี่ไป
หมุนป่าเนาะ
เออเออแม่น
ลงไป
ขออนุญาตนำพี่น้องหมุนป่าซอยเบิดแข้งขา
เออน้ำแหละลูกก็เฮ็ดน้ำไปปีนหา
อ่า บ่ได้ใช้ชงขายาวบ่บัดยามเข้าป่ากะ
แนวขายอะไร นุ่งสิ้น
นุ่งสิ้นเลย
เราจะมาเออนุ่งสิ้นเลยน้ำคูดน้ำหยางน้ำ
เอ้ยเนาะเออว่าว่าแล้วทางนี้มันบ่มีปีกน้อยบ่
อันนี้ยังบ่แม่นยามหน่อไม้ยังสำนี้
ตัวปีกน้อยๆน่ะบ่มีบ่ตัวทางนะ
กันยามหน่อไม้ยังเต็กจนลุ่มจนลอกอาบ
ทากแล้วบ่มี
บ่มีบ่ทางนี้โอ้ใครอยู่เฮ้ย
เลือดมามือใดก็ได้
มีแต่ปิงอยู่ในน้ำน่ะทากอยู่บกบ่มี
โอ้บ่มีทางนี้เนาะ
ทางบ้านค่อยทากหัน
ไปขึ้นฟังนั่นเลยระวัง
เออ
ขึ้นนากาย
ทางบ้านค่อยละทากใช่ไหม
ฝนตกนี่ระวัง
โอ้ย่านย่านยามตัวทาง
ฉันว่าคนคือข้านได้เล็กน้อยแล้วบ่ได้กินหยัง
อ่า
นี่ดูกันนึง
เออเอาถ่ายรูปอ่าน้ำบ่เวียดดู
ยกมือจะเพื่อนนะ
โอเค อ่ะได้แล้วได้แล้ว
<laughs> อยากมันต้นติดมือกี่ว่ายางติดจันสิดอก
ยางจะจันนี่แหละไปหาลูกกกจะจันนั่นแหละ
อื
เออมัน
ม
มันมีหลายเบอร์อยู่ข่อยเอาเบอร์นี่มาก็พอดีอ่ะนะเออใส่พอได้ใส่เหรียญอยู่ดิเย็นๆเสีย
อืม
อืม
ใส่ยามร้อน
ชงจะเพื่อนขึ้นแง่นขนมบ่แง่นหยังจมมาเนี่ยพอตามบึงมีแล้วแนวเพื่อนขึ้นนั้นอืม
ใช่ เออขนมนะยังไอที่นะเก็บไว้ก่อนบ่พอกินเด้อ
มีแล้วแนวเพื่อนขึ้นเพื่อนจะจมหา
กินได้อยู่กินได้อยู่มี
โตจะเฮ็ดหยังเพื่อนลูกบ่ได้จะเฮ็ดหยังว่า
นี่นมนี่ นมอันนี้กินได้หลายนี่กินแล้วมันสูง
เป็นอะไรเพื่อนจังบ่มา
นี่กินแล้วมันสิสูงนมแอดลีนนี่
นมนมนมยืดนมจืด
ไม้บรรทัดก็ไปปั่นหมู อ่าอันนี้ยาสีแขวเลยนี่ ยาสีแขวก็เอาไปสี
มีก็จะค่อยแลบ่มีสังหับตอนไอ้น้องพ่อแม่
เออบ่มีหยังก็อย่าแล้ว
แหงแก้มซ้ำ
อืมบ่บ่บ่มีหยังฮับกะอ่ามือสิบนิ้วเฮานี่แหละตุ้ย
เออมีแต่เท่านั้นแหละลูกเอ้ย
อ่ามือสิบนิ้วเฮาแหละนบจะเพิ่น
มีแต่มือสิบนิ้วนี่แหละ
<laughs>
เอาเอาเข้าโต๊ะกองไทยมายิงรักมานั่งนี่ลูกมานั่ง
อ่าไปหาพระอาจารย์
ไปนั่งเพื่อน
หันหน้าไปทาง
เพิ่นโด
นั่งเป็นหน้าแต่เพื่อนนั่งคุณ
คุณได้วันไทยลูกเอา
<laughs>
เออเอามานั่งพี่มานั่งใกล้ๆอาจารย์มา
อืม
นั่งใกล้ก็ได้
เออ เออนั่งนี่นั่งนี่นั่งใกล้ๆเออโอ้ยอย่าไปนั่งในวันนั้นหลายอย่าบอกมาเนี่ย
ยับคำนะออกนอกแน่
เอ อเอาเอาเอาเออเออเออเอาเอามานั่ง
เออ อ่า เอาเนาะ
เอ
เออ
อเอาเอาเอาลงอีกมือเอาลงอีกเออ
<laughs>
เอาละ
อ่า
เอาธรรมดาว่างลงเอามือว่างลงธรรมดาเออเอา
<laughs> งามหลายงามหลาย
เอาว่างลงจังสิเอาเอาว่างเอาจังสิเอามือเอามือ
มาแต่ป่าถ่ายรูป
อ่า
เออเอามือว่างว่างว่างเข้าก็ได้เออ
<laughs> แม่งาม น้ำบุตรอาบมาแต่หาหน่อ
<laughs>
เออ
ไม้ไปผู้เดียวจนเลาะล่อง ไปบ้านพกอยู่กลางป่าพุ่น เห็นยังรักมาละหาว่าจักแล้วเอาเมื่อยหาแต่เช้าพุ่นแล้วอ่ะ
เอาละ
อ่าเป็นจังไดตู้คือว่าใส่ยิงลักฮะ
ขันบ่พอ
ไผก็มัก
บ่
อาจารย์มา
คนทางเวียงจันทน์พุ่นให้ใช้ชื่อยังรัก
อันนี้ยิงแรก
โอ้คนทางเวียงจันทน์เขาตั้งชื่อให้นี่
ยิงแรก
ว่า
แต่มือเอาแต่มือได้ไปสูดออกทนบิดเขา
ขันอาจารย์มากับบ่เห็นสิบ่ให้ครับบ่
เอ
แต่
บ่ให้
อ
มือไปสูดออกจนบิดแล้วเขาว่า
เออก็สิได้ ก็สิได้แต่ขนมเนาะ
มันเกิดวันอย่างว่าวันศุกร์ว่า
ก็สิได้แต่ขนมมา
อืม
เกิดวันศุกร์วันที่เจ็ด
เกิดวันศุกร์วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดโอ้จื้อได้คักอยู่ซะเนาะ
อืม อืม
เวลาได้จื้ออยู่บ่
เวลาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงโอ้โตเป๊ะเลยฉันผู้นี้
อืม
และคนทางเวียงจันทน์ตั้งชื่อให้ยิ่งลักษณ์บัดนี้
เออทางเวียงจันทน์เขาละมาคอยเขามานั่น
อืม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 
คนแคนที่เขาละมาเอี่ยม มาเอี่ยมเขาว่าคนผู้นี้บ่แม่นคนห้าสิบหกสิบเด้อเขาว่า
เอ้าจังไดคือว่าจังได
คนผู้นี้นะคนถึงร้อยเขาว่า
เออเออเออ
อืม
ต้องได้เลย
เวียดก็ว่าคือเดียวคนถึงร้อยอันนี้บ่แม่นคนห้าสิบหกสิบได้
เออเอา เออเออ เอาแล้วสร้างว่าเนาะบัดนี้
เออมันมาชดมาช่วยที่เจ้าเด้อคนผู้นี้มันมาเกิดช่วย
โอ้ถือว่าผู้มีบุญ
เออ
อืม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 
มันบ่แม่นได้คนห้าสิบหกสิบเด้อคนผู้นี้คนร้อยว่า
อืมอืม
เวียดมาคือเดียวมันมาชี้ไก่มันว่า
อ่าอ่าอ่า
มันเกิดวันหยังอันนี้นั่นเขาว่าเกิดอันเดือนเจ็ดว่าวันที่เก้าเก้าวันศุกร์ว่า
อืมอืม อืมอืม
ถูกว่าแขนมัดแขนว่าอาจารย์นี่มัด
สิบสองค่ำ
อ่า
อืม วันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไฟมัดแขน
เออ
บัดนี้แหละ เขาละว่าเออดีได้ว่าบ้านเมืองเวียดให้เฮากับมันสองสามบ้านมีแต่คนเดียวแบบนี้เขา
โอ้อันว่าเกิดวันศุกร์วันที่เจ็ด
อืม อืมวันที่เก้า
อ่า
วันที่เก้า
โอ้ที่สิบเก้า
อืม
อ่าเดือนเดือนเจ็ดใช่บ่
อืมเดือนเจ็ดวันที่เก้าวันศุกร์
เออเออเออ อ่าเวลาสิบสิบ
สิบเอ็ดโมง
เออเวลาสิบเอ็ดโมงโอ้ถือว่าจื้อได้ไม่ตู้เพิ่นนี่จื้อบางคนนี่บ่จักได้
อืม อืม
อ่าบ่จัก
อืม
<laughs>
ชื่อแหละ เกิดปีสองพันสิบห้าเด้
เพราะว่า
มื่อนี้มื่อนี้ไปนั่นบ่มื่อนี้ไป
เพราะว่าหลายคนก็เอะใจเอาเนาะว่าซั่นจะคืออันว่าชื่อนายกอยู่ทาง
อืม
อันฝั่งไทยแท้เนาะว่าซั่น
อืมเขามักได้ฉันหลายคนมักในทางเวียงจันทน์พุ่น
อ่า อ่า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 
อันด็อกเตอร์มาพลังคอนี่คือเดียวนะผู้ใดก็ไปมัดจุเนาะอันแบบไปเข้าโครงการพลัง
เออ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 
ฮักบ่ท่วงไปได้ด็อกเตอร์ก็ดี
อ่าอ่าอ่า
ไปฮอดยิ่งลักมาและบ่น้อ
อ่า
แท้ที่มาเห็นแล้วหักเว้าอะไรก็ได้
อ่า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 
ยิ่งลักมาและบ่น้อว่าด็อกเตอร์เพิ่นก็ได้
อ่าอ่าเพิ่นแพงเพิ่นแพง
บ่มีชื่อไปมีแต่ชื่อมันผู้เดียวอยู่นั่นก็ได้
อืมอืม อ่าบอกได้ใช่ฟังเป็นผู้ฮู้ผู้ดีเด้อ อ่าเออท่านแหละโดยอ่าเวลาผู้ใหญ่เว้านำโดยเนาะ อ่ามีคนเอาของให้อ่านบมือเอาอ่าเอาพูดพูดพูดอัน
มาหันหน้ามาบัดนี้หันหน้ามา
นางหันหน้าใส่พระอาจารย์เพิ่น
อันหน้าไหนเพื่อน
เอามือใดเสียเอามือใดมา เอามือนี่บ่
เออนบเบื้องหนึ่งนบ
เดี๋ยวแล้วเอาเสร็จไหมเห็นนี่มันเป็นตะลุด
เบิ่งนี่ก็นบทางหูนี่แหละลูกเออ เออแบบนั้นแหละ
เออเออ
มันผูกแขนให้
เอาเส้นนี้ก็มีเอา มายกไว้เอา
ใส่ชื่อแนวอื่นแล้วใครก็บอกตกลงอะไรได้ตรงนั้นมันจังสมกับมันหรอก
อ่า เออ
ใส่ชื่อยิ่งลักษณ์จังสมกับสีมัน
ผมว่าจูดไว้มันหลุดจูดส่วนมันไว้เด้อเอาไฟจูดส่วนมันไว้ เออ หลอดไว้ เอาจังเอากับไฟจูดจูดปลายปลายเสียกไว้เด้อ
อืม
อ่ากันว่าเอากับไฟจูดไว้มันหลุด
จูดแล้วก็แปะแปะแปะลงอืม
เออ เอาโง่
เด้อ
โอ้เหรียญเสียงเก่งนะยีรัก
<laughs>
อืมตั้งใจเรียนได้ล่ะเด้อ
ปากเข้า
ป้าบัดนี้อาจจะได้กลับป้าเลยเด้อแล้วก็ทั้ง
จ้าไป
เพิ่นจะได้กลับป้าจังได้อันเป็น
มันยืนมา
เป็นบ่กราบลาเพิ่นเป็นบ่ หืม
เห็นบ่
อ่า
เพื่อนเลยกล้าเพิ่น
ขาบเพื่อน
หันหันหันหน้าใส่เพิ่นนี่คือเก่า อ่าเออเออ
ขาบึง
โอเคสามเทื่อ เออเออเออ เพิ่นก็เฮ็ดคือเคยพาเพิ่นเฮ็ดแหละเพราะว่า แบบบ่ค่อยมีผู้ใดมาหาเนาะครับ
เอาเอาจะได้พอตู้ไม่ตู้กลับก่อนป่ะเนี่ย
อ่า โดยโดย
เจ้าให้เมื่ออยู่ดีมีแรงคำคุณหมดสิ่งหมดทุกค
อาจจะมีโอกาสไกลมาทางนี้เดี๋ยวมายามไหม
<laughs>
นทุกตนทุกองให้ร่ำให้รวยบ่ให้มีเพศพานบ่ให้มีมารเบียดเนี่ยพ่อไอ้น้องทุกคนลูกหลาน
จูดไว้มาดิ
โดยโดยตู้ อ่าอยู่ดีไม่แห้งชุมเจ้าก็ได้
เอาน้ำมันหมูเอาน้ำมันหมูน้ำมัน
อ่า อ่ะโอเคฉันพี่น้องเลยเนาะไปฉันเนาะทาง บอต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะจังไดก็ขอบมกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทาง อ่า ช่องอ่าบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะว่าคลิปนี้ก็เป็น อ่า Ep ที่สอง อ่าสามีเพิ่นถ่ายลงทั้งช่อง อ่าพ่อน้องมินนี่ลงน้ำแน่พี่น้องเนาะคลิปก็อาจสิลงช้าน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อก็จังใดก็ อย่าพาติจะพาว่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชมเป็นกำลังใจให้แน่ เอาสบายดีทุกคน อ่าสบายดี